เยาวชนทุกคนไม่ได้ต้องการทำตัวให้ตกต่ำหรือให้เป็นปัญหาแก่สังคมประการใด แท้จริงต้องการจะเป็นคนดีมีความสำเร็จมีฐานะมีเกียรติและอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างราบรื่น แต่การที่จะบรรลุถึงความประสงค์นั้น จำเป็นต้องอาศัยผู้แนะนำควบคุมให้ดำเนินไปโดยถูกต้อง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตและนักศึกษาวิทยาลัยวิชาการศึกษาณวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร 28 พฤศจิกายน 2515 ปีพุทธศักราช 2563 บุคคลเกียรติยศนักปกครองท่านนี้ ได้รับความไว้วางใจสูงสุดจากกระทรวงมหาดไทยให้ดำรงตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี จากเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนอำนวยเวช โรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยในเบื้องต้น กับการใช้กิจวัตรในศาสนสถาน ยามเมื่อต้องศึกษาในเมืองหลวง พูดง่ายๆโตมากับข้าวบาตรพระ คุณธรรมจริยธรรมบ่มเพาะขัดเกลา นำทุกวิถีธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวัน และการปฏิบัติงาน ประสบการณ์แห่งการใช้คุณธรรมนำหน้าการพัฒนาตนเองการปฏิบัติงานและครอบครัว จบการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยบูรพา รัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ผ่านการฝึกอบรมนักปกครองระดับสูงนปส.รุ่นที่ 51 ปี 2550 นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 58 นักพัฒนาชุมชนกิ่งอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ปลัดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ เจ้าพนักงานปกครอง5สำนักงานบริการปกครองท้องที่กรมการปกครอง ผู้ช่วยจ่าจังหวัดจังหวัดราชบุรี จ่าจังหวัดที่ทำการปกครองจังหวัดนครปฐม หัวหน้ากลุ่มการปกครองจังหวัดยโสธร ในอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร ในอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการกองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลพบุรี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดชัยนาท รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และวันที่รอคอยกับปณิธานในการกลับมารับใช้บ้านเกิดสุพรรณบุรี ทุกโครงการ ทุกนโยบาย การเดินรอยตามศาสตร์พระราชา การสืบสานรักษาต่อยอด การสนับสนุนตามยุทธศาสตร์จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รังสรรค์ทุกมิติ โดยเฉพาะโครงการคนดีศรีสุพรรณ ที่พระท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ 11 ได้ดำริไว้ ในสังคมจะมีความสมบูรณ์ทั้งสาธารณูปโภค ถนนหนทางไฟฟ้าสว่างเพียงใด ถ้าคนเราไม่มีคุณธรรม สังคมก็จะไปไม่รอด มีแต่ความทุกข์คดโกงหาความสงบสุขมิได้ ครอบครัวคุณธรรมจึงเกิดขึ้นด้วยวิสัยทัศน์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านนี้ ท่านกำหนดนโยบายความชัดเจนสร้างกิจกรรม นำประเด็น 11 คุณลักษณะประการของโครงการคนดีศรีสุพรรณ การเป็นจิตอาสา การได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นประเด็นการพิจารณา แต่งตั้งคำสั่งผู้ปฏิบัติงานโดยเริ่มจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี การพิจารณาคัดเลือกระดับโรงเรียน ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด การจัดงานประกาศเชิดชูเกียรติทุกปี สนับสนุนงบประมาณของยุทธศาสตร์อย่างจริงจัง เพราะท่านเชื่อว่า หากครอบครัวอบอุ่นผูกพัน มีแนวทางการใช้ชีวิตตามหลักตัวชี้วัดดังกล่าว จะนำพาสู่สังคมประเทศชาติสงบสุขได้ การขยายผลความสำเร็จครอบครัวคุณธรรมจึงเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าภาคภูมิใจ ปี 2565 มีครอบครัวคุณธรรมตามหลักเกณฑ์ 2,191 ครอบครัว ปี 2566 มีครอบครัวคุณธรรม 2,460 ครอบครัว และปี 2567 มีครอบครัวคุณธรรมจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น 2,734 ครอบครัว รวม 3 ปี มีผู้เข้าร่วมในกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมในโครงการคนดีศรีสุพรรณ ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้ง 10 อำเภอจำนวน 7,385 ครอบครัว เกินเป้าหมายที่วางไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานประมาณ 5,000 ครอบครัว นับเป็นความสำเร็จที่ต้นกล้าแห่งคุณธรรมตามแนวความคิดและดำริสู่เป้าหมายที่ปักธงคุณธรรมไว้ ด้วยความซาบซึ้งและปลื้มปิติในความมุ่งมั่น ความเพียรพยายามที่ท่านมีต่อสถาบันครอบครัวพี่น้องชาวสุพรรณบุรี ในวาระแห่งเกียรติยศนี้ พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ขอได้รับเกียรติ ท่านรับมอบคำขอบพระคุณ ด้วยการรับการเชิดชูเกียรติรับโล่เกียรติยศ เป็นผู้ว่าราชการในดวงใจแห่งครอบครัวคุณธรรม ที่ครอบครัวเป็นแบบอย่างเป็นผู้นำ ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีขอมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเพื่อแสดงความเคารพรักว่า นายณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นต้นแบบผู้นำแห่งครอบครัวคุณธรรมกิตติมศักดิ์ตามโครงการคนดีศรีสุพรรณ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรี และประเทศชาติสืบไป ให้ไว้ณวันที่ 30 สิงหาคม 2567 ด้วยความเคารพศรัทธายิ่ง ชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ครอบครัวคุณธรรมนำชีวิตด้วยดวงจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องใส ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีทำดีด้วยหัวใจ ประกาศก้องเกรียงไกรทรงคุณค่านายณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เรียบง่ายไปด้วยกัน สุพรรณบุรี